ที่จังหวัดศรีสะเกษนายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานลั่นฆ้องเปิดงานเทศกาลหอมแดงที่วัดบ้านขุมคำตำบลบุสูงอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษครั้งที่ 38 ประจำปี 2568 ซึ่งจัดขึ้นในวันระหว่างวันที่ 23 มกราคม 2568 ถึงวันที่ 25 มกราคม 2568 โดยมีนายชัยวัฒน์สวัสดิ์ภูมินายอำเภอวังหินนายรัชชาติฤทธิเดชนายกเทศมนตรีตำบลบุสูงหัวหน้าส่วนราชการผู้นำชุมชนกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยแพทย์สารวัตรตลอดทั้ง ประชาชนในเขตพื้นที่และเกษตรกร ผู้ปลูกหอมแดงเข้าร่วมพิธีเทศกาลหอมแดงจังหวัดศรีสะเกษโดยให้ความสนใจ ทั้งได้นำผลผลิตของเกษตรกรเข้าประกวดในงานโดยมีการประกวดเทพธิดาหอมแดงด้วยด้านนายชัยวัฒน์ สวัสดิ์ภูมินายอำเภอวังหินได้กล่าวว่าอำเภอวังหิน เป็นแหล่งผลิต หอมแดงที่มีคุณภาพจำหน่ายทั้งภายในประเทศและส่งออกต่างประเทศมีพื้นที่เพาะปลูกประมาณ 1,200 ไร่ผลผลิตในแต่ละปีไม่ต่ำกว่า 3,900 ตัน